บายดีพ่อแม่พี่น้องเบอสุกุสุคนเนาะมูน,นีกะตลาดข้องเตยเฮาปิดทำความสะอาดอีกแล้วเป็นรอบที่สองเริ่มปิดวันที่สิบสามเวลาสองถูกหอดวันที่สิบหกเวลาสองถูกหูยงวดก่อนกะปิด ทำความสะอาดไปไหลายรอบหนึ่งตอนนี้รอบสองถ้ากลับมาเห็ดงานวังวันที่สี่เมือนกัวันที่สิบเอ็ดทีปิดวันที่สิบสามเห็ดงานหอดวันที่สิบสองสิเมื่อสิไปไซกับไปบ่ได้กะไดยูจังสิแหละเงินสิกินขาวกันแห่งซิบอมีน่นะแะเปนสถานการณ์เดียวหลายตลาดก็เงียบเงียบ การโควิดบาดรอบนี้นักนวงอีลิสิเมื่อบานกับเมื่อบรไัยเงินสีกินเขาก็ยังสีบ่มีเลยบนันเนยยุดปีใหม่กับว่าเพราะแหงไรย,ยังไม่นำขาอีกรอบที่สองปีดรอบที่สองตายยังขียดโหลดแนวนี่หัน เป็นสีตายอย่างเดียวเลยเนี่ยวเนี่ยบ้าบ้าบ้าไม่ข่าเพราะข้าลอตเตอรี่กับเจ้าหายอยู่เลยอยู่ชื่อยังไ้ปะก็ชื่อักเสือ ตือใท่านในทอน้อนอ้าพี่น้องทุกพื้นที่กะดูแลสุขภาพในเดอ้อบอกแตโมโอดอจะพอ้อกะอย่าลืมพัาก,กันปิดแมสล,ล,ล้างมือในเด้อเบาก็ลางก่อนดอกมันล้างมือใส่ผ้าแมสำทำาไมไม่ใส่ไปดี